นี่นะครับ อันนี้เป็นกบยางตีนเตะ ที่ผมไปตกมาแล้วขาขาด ปลามันกัด แต่จริงๆตรงนี้มันก็ขาดครับแต่ผมซ่อมแล้ว เนี่ยบางนี้มันขาดหมด แต่ผมก็ซ่อมอยู่ เดี๋ยวผมจะมา modify มันนะครับ ดีกว่าเราทิ้ง อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกร ไฟแค่นี้ครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็จะพยายามให้มองเห็นนะ ก็คือจะตัดขาตรงนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ให้ข้างที่มันขาดเนี่ย เห็นไหมครับ ตัดทิ้งไปเลย แล้วก็ข้างนี้เหมือนกัน ตัดออกไปเลยนะครับ ให้มันเป็นแนวแบบเฉียงๆหน่อยนะ ให้แนบๆอย่างนี้นะครับ น่าจะเห็นนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นตัวแบบนี้ นี่ แล้วจะเอาทำการมาต่อกัน ต่อกันอย่างนี้นะครับ ก็โดยการใช้ไฟลนนะครับ มันจะจับ เอามาคู่กันไว้อย่างนี้นะ ใช้ไฟลนนะครับ ใช้ไฟแช็กก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องหัวพ่นไฟแบบผม นี่นะ แล้วก็ต่อกันไปเลยครับ เออผมลืมดูจอ เดี๋ยวมองไม่เห็นกันครับ นี่ครับ ต่อแบบนี้เลยครับ เห็นไหม ก็จะได้เหยื่อยาง เอาไปใช้แล้วครับ ดีกว่าทิ้งนะ อ่ะ ตอนนี้มาทำให้มันเนียน ผมก็จะใช้ตัวนี้ ใช้อะไรก็ได้ครับ มีดคัตเตอร์ก็ได้ ไม่รู้เห็นหรือเห็นชัดหรือเปล่านะ มีดคัตเตอร์ก็ได้ครับ จะใช้ไฟเผามันนะ ลนให้เกิดความร้อนนะครับ แล้วก็มาลูบตรงนี้ครับ ลูบตรงรอยต่อครับ เพื่อให้มันเนียน เนียนขึ้น เนียนขึ้นกว่าเดิมนะ มันจะดูเรียบเนียนดูสวยหน่อยนะ ทำไปเรื่อยๆครับมันก็จะเนียน จนกว่าเราจะพอใจเอาง่ายๆนะ แต่มันจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเนียนก็ได้นะครับ ผมลืมดูจออีกแล้ว หลุดจอหลุดจอ นี่ก็เช็ดออกบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีมัน อาจจะ ไหม้เป็นเขม่าครับ ถ้าไม่เห็นยังไงต้องขออภัยด้วยนะว่าผม มองแบบไม่ได้มองผ่านหน้าจอนะ เดี๋ยวก่อน จับภาพให้ชัดหน่อย นี่ครับก็ประมาณนี้แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะ จริงๆแล้วไม่ต้องไปแต่งอะไรมากมายก็ใช้ได้แล้วครับ โอเคแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับนี่ แค่นี้ก็เป็น เหยื่อปลอมหนึ่งตัวไว้เราให้เราไว้ใช้ได้แล้ว ดีกว่าเราทิ้งนะเห็นไหมครับ ได้แล้วแค่นี้ก็ เกี่ยวเบ็ดก็ใช้ได้เลยครับ อันนี้ เกี่ยวให้ดูแล้วกัน จริงๆมันมีรอยเกี่ยวเก่าอยู่แล้วนะผมก็จะเกี่ยวทับรอยเดิมเนี่ยแหละ เนี่ยเห็นไหมครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นี่ครับพี่ๆเพื่อนจะมาลองดู action เจ้าตัวนี้นะ เห็นไหมน่าจะเห็นนะครับไอตัวที่ ผมโมอ่ะนะ มาดูกันครับว่า action มันเป็นยังไงนะ จะโยนใกล้ๆนะน่าจะมองเห็นกันนะ อ่าตีน้ำดีอยู่นะเห็นไหมครับนี่นี่นี่เห็นไหมหัวส่ายด้วย หางก็สะบัดตีน้ำ เห็นไหมครับ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ร่อนๆดีนะดีนะ ผมว่าใช้ได้อยู่นะ นี่ใช้ได้อยู่เป็นไงเห็นไหมครับ ถือว่าใช้ได้นะตี skipping นี้ เออใช้ได้ใช้ได้ เห็นไหมครับใช้ได้อยู่ครับตีใช้ใช้ได้เลยนะ เพราะผมทำแบบเนี้ยประจำแหละ ผมผมก็บอกตรงเลยนะผมทำแบบเนี้ยประจำนะครับ เพราะมัน อุ้ยตียังไงวะเนี่ย คือแบบว่าบางทีมันเราเสียดายไงครับไม่อยากจะทิ้งอะนะ เห็นไหมครับเนี่ยมันตี skipping ได้ เพราะมันเป็นเหยื่อ skipping ได้อยู่แล้วครับแต่ว่า action อะผมว่ามันก็ดีขึ้นนะให้มันก็ดีนะเพราะว่า มันดีเฮ้ยมันเบาลงด้วยครับ ดีกว่าเราทิ้งอะนะ เนี่ยลองดูนะครับตี skipping เป็นไง เอเป็นไง action ดีตีน้ำเป็นไงครับ ไม่แรงเกินนะเพราะว่า มันมีแค่ข้างเดียวนะขา มันตีน้ำไม่แรงเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยมันตีน้ำไม่แรง น่าจะเอาไว้ใช้ได้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางนะครับผมว่านะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะเอาไว้ใช้ได้ครับ ถ้าเกิดขาดขาขาดมาอะไรมาก็เนี่ยแหละ ทำแบบนี้แหละครับ ดีกว่าเราทิ้งเนาะ โอเคนะครับถือว่า ผ่านนะทำแล้วถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆบางท่านนะครับ ก็เนี่ยครับก็ไปลองทำดู ก็แล้วกันนะครับ ดีกว่าทิ้งครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ